แกว่งเท้าหาเสี้ยน
ฉันยังมีสุภาษิตจะมาถามอีก แกว่งเท้า
แกว่งเท้าแล้วเมื่อย ฉันว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ หรือว่าเวลานายแกว่งเท้านานๆแล้วนายไม่เมื่อยล่ะ
เออ ฟังดูแล้วก็มีเหตุผลนะ
นั่นนั่นว่าก็ไม่โน่นเลยนะ เอาละมาดูกัน แกว่งเท้าหาเสี้ยน หมายถึงรนหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเอง เสี้ยนก็หมายถึงเศษไม้เล็กๆที่ปลายแหลมเหมือนหนาม ก็เปลี่ยนมาจากคนที่ไม่มีอะไรจะทำอ่ะหาเรื่องโดนเสี้ยนตำแกว่งเท้าไปมาโดยที่ไม่ระวังก็จะโดนเสี้ยนตำเท้าได้ไง
แกว่งเท้าหาเสี้ยน นึกภาพเท้าตัวเองโดนเสี้ยนตำก็แหยงแล้วนะเนี่ย นี่ถ้าเป็นพวกผู้ร้ายก็อาจเรียกว่าเป็นพวกแกว่งเท้าหาโซ่ก็ได้นะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโซ่อ่ะ
ก็พวกผู้ร้ายอาจจะโดนตำรวจจับติดคุก แล้วโดนล่ามโซ่ที่เท้าไง ก็เลยเรียกว่าแกว่งเท้าหาโซ่
อ้าวสุภาษิตนะเขามีแค่แกว่งเท้าหาเสี้ยนนะไม่ใช่แกว่งเท้าหาโซ่อย่างที่คูณมั่วมาหรอก
แหมคุณคอมพิวเตอร์ก็คิดมากไปได้ แค่หยอกเล่นเอง
มาสิเชิญมาสนุกสนานด้วยสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานด้วยสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว มาสิเชิญมา
ว่าไงในแต้มเพื่อนรัก เรามีเรื่องมาเล่นสนุกกับนาย นายรู้จักสุภาษิตบ้างไหมอ่ะ
โอ้ยดับนี้แล้วจะเหลือเหรอ
รู้ทุกคำเลยเหรอ
อืม ไม่รู้เลยอ่ะ แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ปัดโธ่เห็นทำคุย นึกว่าจะรู้จริง สุภาษิตก็คือ ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว มีความหมายเป็นคติสอนใจไงเล่า นี่ไง ฉันเอาคอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรมเกี่ยวกับคำสุภาษิตไทยไว้มาดูด้วยนะ เราลองมาเล่นทายคำสุภาษิตกันดีกว่า ฉันจะเป็นคนเริ่มต้นคำสุภาษิตนะ แล้วนายก็ต่อให้จบ ดีไหม มาดูคำแรกกันเลยนะ
กงกรรมกงเกวียน
กงกรรม
กงกรรมกงกิน กงกินก็เพี้ยนมาจากโกงกินไง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วเกี่ยวอะไรกับกงกิน ฉันว่าไม่ใช่หรอก มันต้องกงกรรมกงบุญต่างหากถึงจะถูก มีกรรมก็ต้องมีบุญไงเล่า
เอาละเอาละไม่ต้องเถียงกันมาดูนี่เลย
หา
ฮะ คอมพิวเตอร์พูดได้
คอมพิวเตอร์พูดได้
ใช่แล้วฉันพูดได้ เพราะเจ้านายฉันก็พ่อของครูนั่นแหละ เขียนโปรแกรมมาอย่างดีเลย อย่ามัวเสียเวลาตกใจกันอยู่เลย นี่คือสุภาษิตที่ถูกต้อง กงกรรมกงเกวียน หมายถึงใครทำสิ่งใดไว้ ก็ย่อมได้รับผลกรรมนั้นตอบแทน หรือกรรมสนองกรรมนั่นเอง กรรมก็คือการกระทำเช่น คนทำดีก็ย่อมได้ดีคนทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว เปรียบดังกงล้อของรถเกวียน ที่หมุนเคลื่อนไปเดี๋ยวก็กลับมาที่เดิม
โอ้ อย่างนี้นี่เองอ่ะ
เอาว่าไงทั้งสองคนน่ะ มีคำสุภาษิตอะไรจะมาถามอีกไหมล่ะ ฉันพร้อมตอบเสมอนะ
มาสิเชิญมาสนุกสนานด้วยสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานด้วยสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว มาสิเชิญมาส
กิ้งก่าได้ทอง
ฉันจำสุภาษิตได้คุ้นๆประโยคนึงนะ เคยได้ยินเขาเรียกเรียกกันว่า กิ้งก่าได้ ได้อะไรนะ
กิ้งก่าได้แมลงมั้ง
เออจริงด้วย กิ้งก่าเป็นสัตว์กินแมลงนี่เนาะ เห็นด้วย เห็นด้วย
พอเถอะพอเถอะไปกันใหญ่ละ ที่ถูกอ่ะมันต้องแบบนี้ กิ้งก่าได้ทอง หมายถึงชอบโอ้อวดในสิ่งที่ตัวเองมีเพื่อให้ผู้อื่นรู้เพื่อให้ผู้อื่นสนใจ เขาเรียกว่าได้ดีและทำตัวหยิ่งผยอง คนโบราณเขาว่าผู้ที่มีอาการหยิ่งผยองหรือไม่รู้จักบุญคุณคนแบบเนี้ย ว่ากิ้งก่าได้ทอง
อ๋อมันก็เป็นเช่นเอง
โอ้มันก็เป็นเช่นนี้เอง ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วทำไมเราต้องมาพูดพร้อมกันด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิ เจ้าคูณได้ทอง
อ้าว นี่นายหาว่าฉันเป็นกิ้งก่าเหรอ
เปล่านะ
มาสิเชิญมาสนุกสนานด้วยสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานด้วยสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว มาสิเชิญมาสนุกสนานด้วยสุภาษิตไทย มาสิเชิญมาสนุกสนานด้วยสุภาษิตไทย หากใครอยากเรียนมาสิ หากใครอยากเรียนมาสิเชิญมาทางนี้มาสิเร็วไว
สุภาษิตนั้นคืออะไรเด็กไทยควรใส่ใจเล่าเรียนศึกษาเป็นเรื่องเล่าขานกล่าวกันมานมนานมีคติแฝงธรรมะและสัจธรรม สำนวนไทยหยิบมาจากความจริงเปรียบเปยอย่างพ่อพิงเตือนสติความทรงจำ ดำเนินชีวิตไม่ประมาทใครควรคิดสุภาษิตเป็นเข็มทิศนำชีวิตรุ่งเรืองไกล
มาสิเชิญมาสนุกสนานด้วยสุภาษิตไทย มา